สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ส้นเจ้าสายเลยนะครับ จับไล่จับสวนนะครับ วันนี้กล้วยยังไม่ตื่นนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับส้นเจ้าสายเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับที่อยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับบ้านนะครับผมหญ้าก็ตายอยู่นะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมใครเข้ามาแล้วติดตามคลิปนี้ก็ด้วยครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ไปนะครับผมเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่อยู่สนโจสายเลยนะครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้ว สวัสดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่กับสนโจสายเลยนะครับผมกดไลค์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ